ให้เสียงภาษาไทยโดย Hellgate Studio
There's more pretty girls than one. More pretty girls than one. Any old town that I ramble all around, there's more pretty girls than one.
เชื่อผมสิมาร์ตี้ คุณน่ะต้องหาใครสักคนไว้คอยดูแล ใครสักคนที่เป็นชายเหนือชาย
โอ้แง่ล่ะ ฉันจะไม่มีวันจบอนาคตกับผู้ชายห่วยๆในเมืองอย่างที่แม่ฉันทำแน่ๆ อย่างน้อยใครคนนั้นก็ต้องปกป้องฉันได้
ถูกต้องก็อย่างที่ผมพูดไปไง ใครสักคนที่แมนเกินร้อย
โอ้แมนเกินไปก็ใช่ว่าจะดี
ว้าว
เอาเป็นว่าฉันต้องการใครสักคนที่เป็นฮีโร่
เฮ้ยมาดี้ วันนี้เป็นไงบ้างอะ นายอำเภอ เออ มาดี้จะเป็นอะไรไหมถ้าผมจะชวนคุณไป
เฮ้หนู ที่ออฟฟิศฉันเครื่องปิ้งขนมปังมันเสีย วิ่งทีไรสุกข้างเดียวตลอด นายช่วยไปดูให้ฉันหน่อยได้ไหม
<laughs>
หนูกลับบ้านก่อนนะคะคุณมารี่
จ้าระวังด้วยนะนิกกี้
ผมก็เป็นคนรักเด็กครับ
โอ้โอ้โอ้คุณก็มีมุมอ่อนหวานกับเขาด้วยนะในอำเภอ
ไม่ทราบว่าสนใจจะไปเดทกับชายหนุ่มกำยำจิตใจอ่อนหวานบ้างไหมครับคุณมาดี้
เครื่องปิ้งขนมปังเสียปิ้งยังไงก็สุกข้างเดียว เฮ้ย
หากเม็ดทรายมีเสียงคล้ายดังว่าผมรักคุณ
ไอ้กระเทยเพาะกายเอ้ย
ต่อให้เป็นเม็ดทรายทั่วทั้งทะเลทรายผมก็จะเอามามอบให้แก่คุณ
หืม อืมเอ้ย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 อ้าวโอ้โหเกือบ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 เฮ้ยเอ้ยอ้าอู้อ้าอีโอ้อ้า เออ หืมฮะ โอ้ อะไรเนี่ยอืม เอ้ย อ้าว โอ้โห อืม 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 โอ้ อืม เอ้า อืม อืมอืม อืม ไหนลองอีกทีจิ้มจุ่ม อืม โอ้แหลมเบย อืมเยี่ยมหยุดกันเป็นแถบๆเบย อืมเหมือนซุปเปอร์ไซย่าเบยเรา อืมอืม อืม อ่ะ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  เฮ้ยนามเพอ หนวดยิ้มของนายดูเหมือนจะขึ้นข้างเดียวนะเนี่ย โอ้ล่ะล่า ฮะ
ฉันต้องการใครสักคนที่เป็นฮีโร่
อือหือแต่ละอันกูลอกชาวบ้านเข้ามาทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ไม่เอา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 ทำไมทำไมทำไมอืม เครื่องนี้มันใช้ยังไงนะกด จึกกึกว้าโอ้โอ้โอ้ว้าว รองเท้าหน้ากากแล้วก็ไดเกียวสองอันจึกจึกแล้วก็หนีบหัวนม ฉันคืออาโชอาเชอาโชอาชะอาโชฉันคือมนุษย์ไฟฟ้าสาธิต อืมของเขาดีจังเลยอ่ะอืมอืม อืม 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 อีปิกได้ด้วยป้ายโฆษณา ยอดมนุษย์ไฟฟ้าสถิตจะไปช่วยแวว เชิบกระโดดสไลด์รถอ่าวิ่ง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  ขนมปังชีสผักอ่าเนื้อประกบอ่าขอคำหนึ่งอืมเฟรนช์ฟรายส์อ่าวางแฮมเบอร์เกอร์ของคุณปลอดภัยแล้วครับ อะเดะ ยอดชายในฝันคุณมาจุติแล้วมาดิ ผมจะคอยพิทักษ์รักษาเมืองนี้เอง
ช่วยด้วย
มนุษย์ไฟฟ้าสถิตมาแวว ฮึบอ่าหน้าตาบอกยี่ห้อมากเลย มานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลย ตัวนิดเดียวทำไมหนักจังวะ อืมกินอะไรเข้าไปวะเนี่ยนี่ยัดเข้าไปถังขยะ คนขยะขยะต้องอยู่ในถังขยะ อ้ายเขามาช่วยฉีดเขาทำไม สงสัยฉันคงไม่เหมาะจะเป็นฮีโร่ อืม ว้าว โอ้แหล่งอาหารที่อุดมไปด้วยแคลเซียม อืม อืมฉันต้องทำได้สิเพื่อเธอฉันต้องทำได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้กับเรื่องง่ายแบบนี้หรอก เริ่มปฏิบัติการช่วยคนสอดส่องและดูแลไหนไหน อ่ะฮะนั่นไงไปเบยเออรถไฟไหม้เหรออย่างนี้ต้องหัวดับเพลิง อ้าวชิบหายแล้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 ว โอ้โหทำบ้านเขาพังไปดีกว่า แมวติดต้นไม้อ่าเจ้าเหมียวมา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 คุณยายเดี๋ยวผมช่วยเอาลงให้ เอ้าโอ้ ตายตายตายคุณคุณยายตายแน่คุณยายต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 ายไป ไหนมีอะไรช่วยอีกนั่นไงไป ไปตรงนี้อีกระเบิด ไปตรงนู้น นี่ตู่กำลังช่วยเมืองเลยวินาศกรรมเมืองวะเนี่ย
ข่าวด่วนจ้า บุรุษลึกลับใส่ชุดฟ้าป่วนเมือง
สงสัยเจ้านี่มันหลุดมาจากหลังคาแดง
อืม นี่นะ พยายามจะช่วยอ่ะ
เฮ้ยดูนั่นสิพวกเรา เจ้านั่นคือบักนี่
เฮ้ย นายกำลังทำให้คนทั้งเมืองเดือดร้อนอยู่นะ
เอ้ย ดูนั่นสิใครคือเจ้ามนุษย์ไฟฟ้าสถิตงี่เง่า
อย่าเสียงดังสิ เดี๋ยวเขาก็ได้ยินหรอก
เฮ้ย
แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันน้ำตาเหลือทนวันหนึ่งมันเปียกฝนไหลลงจากบนหลังคา ความอุ่นของแสงน้ำแห้ง
ฮะ เฮ้ยอืมเฮ้ย ไม่ติดอ่ะเฮ้ย เฮ้ยหลีกไปน้องหนู เออ
โอ้โอ้โห นายเป็นคนที่งี่เง่าและดวงแข็งมากเลยรู้ตัวบ้างไหมเนี่ย
บัสเธอปลอดภัยไหม
เออ เอออ่า มาด
โอ้
ิ
คุณคือวีรบุรุษของฉัน
เออ
หนึ่งปีต่อมาอย่าอย่าอย่า
ดีบัก บักคุณได้ยินที่ฉันเรียกบ้างไหมเนี่ย
ได้ยินแล้วจ้ะที่รัก
เพราะปัญหาที่กวนใจฉันก็คือคุณยังไงล่ะ
ว้ายแหก
คุณไม่ช่วยทำอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นทำกับข้าวจัดตลาดซักผ้าถูบ้าน ทั้งหมดทั้งมวลแล้วฉันก็ต้องมายืนล้างจานพวกเนี้ย เพราะไอ้ตาฮีโร่ที่ช่วยเหลือผู้คนมากมายแต่ไม่เคยซ่อมฟิวส์ที่ขาดในบ้านตัวเองนี่ไง ให้ตายสิเรื่องนี้ฉันน่าจะเชื่อที่แม่เคยเตือนไว้
อืม
ถึงแม่จะแต่งงานกับคนห่วยๆแต่เจ้าหมอนั่นก็รวย
เฮ้ย นี่นะอาร์ตตัวแม่ต้องเจออย่างนี้
กว่าที่จะทำให้แม่ไม่ลำบาก
We have cookies and flowers torn by sweet Maddie who never grow old. And if you're out of power, but the electrician fix it in a second. But you might get a little electroshock. Walking in the mystery, you may hear a sweet song. Well, it's all little Nicky. You may keep her out of the road.